ตามมาเด้อตามมาเด้อ มาเด้อปิ้งปลาเด้อ
เบ็ด
บ่แล้ว เนี่ยบ่สู้กันไหนเนี่ยเนี่ย
เบ็ด
ลืมปีก
สวัสดีพี่น้องมานี่มากินข้าวปลามากินข้าวปลาหน้าน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
แม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ คุณยายกำลังคัดเรียกป่า
สัมผัสแม่ แม่ต้อม สวัสดีนะน่าจะได้เลี้ยงร้าน ร้านของผู้ชายเด้อร้านเอายิ่ง
โอ้ยน้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าแต่ละคน
มีคนเห็ดเวียกซอย วันนี้ มีหน่วยเดียว
บ่มัน บ่มึงเงินมันเก้าสิบห้าบาทยังน้อยเดียวเราเอาใครที่เราว่า
พ่ออื่นกำลังย่างปลานะคะ กำลังเผาปลาย่างปลาเนี่ย
ตักมันใส่ ตักแล้วเขาจะ พ่อไม่เอาเดี๋ยวต้ม
เพียงเพียงเพียง
ต้มใส่ประกอบ
อยากกินเปี้ยงบ่
โอ้ยเกือบไม่ หยิบเลยนะ
โอ้ผู้ดีงาม
เออ
น้ำใหม่มาได้ ไอ้พง
ดีเลย
น้ำใหม่มาจากปลาดุกไอ้พง น้ำใหม่มาจากปลาดุกนี่
ย่างบ่
จะเลี้ยวเลยได้ไอ้พง
กินกินหลายมันเลย
เลี้ยงเทอละปิ่งบ่
ยังแนว ก็บ่คอย
สิพี่ก็ต้องเลี้ยงมันก่อนบ่ เป็นเทคนิค
เนี่ยบ่เห็นนี่แหละ
เออนั่นมันถูกเยอะนั่น กลางนี่ บอกให้ต่อมาอันสีดำมันใจจะทันเด้อสัน การ ตกลุกมาใจก่อ
อันอยู่มาแต่ใส่น่ะ
ว้าวแม่ต้อมนะคะตำส้มตำพี่น้อง
นี่แหละแบบดีอันมันเน่า
ว้านั่น
เว้ย
ค่ะผู้ว่าแม่นตุงหนิงค่ะ
มันตุงหนิงหรอก มันตุงหนิงจังลม
นี่
นี่มันเอาน้ำโคกมาใบหนีประท่าเลยก็ไม่เฮียลงหนี
ความแล้วเทนึงอยู่นี่เฝ้าเซ็ตออกยานมูดา
บ่แม่นข่อยบ่แม่นน้ำโคกข่อยข่อยกินน้ำเปล่า
อย่าว่าเขาหลายเขามีแฟนแล้ว
กินน้ำเปล่าอีหลีพ่อได้กินน้ำเปล่า
เออ
กินน้ำเปล่าอีหลี
บ่ได้เทน้ำโคกเป็นคนเทน้ำเปล่า
ผมเห็นคำนี้
เห็นไหมเขามีพยานเห็นไหม
จองบ่แม่
เห็นไหมเห็นไหมจะสิเห็นหยัง
ผู้ใดอัน เออผู้ใดล่ำมือ มืองานอยู่หน้า ล่ำห่อนั่งฟัง น้องกินเบียร์
ลานี่ล่ะ
เออบ้า
แมน เริ่มหอนักร้องนี่นี่
แต่เริ่มตัวนะ
ลูกค้าพี่พี่มีหนึ่งมีสองมีสามเหมือนคอยเปิดลำโพงร้องเพลง
เออล่ำผู้เดียว
ร้องผู้เดียว
เบิดสองขวด
ลูกค้าพี่พี่มือแรงไปอีก
ทั้งสองเลยไง
อันนี้ลาบปลาก็พอ
แม่นแม่นก้อยปลา
ก้อยปลาส้ม
เอาไปอะไรแน่นั่น หัวน้ำไม่ได้อยากกินอยู่ดิ
ป้าป่าจะทำอะไร
ที่ไหนมันต้มกินเลย
ต้มกินเลนต้มหัวปลากินเลน
โอ้ย
แฟนมายิงอยู่
ปลาเต็มถาดทุกหุ่น
เสียดายเนาะ
อยากกินหัวมันบ่
กางเกงนุ่น
เก่งโน้นอย่างนี้บอกเขาบอกกัน
อันนั้น
เดี๋ยวจะไม่มีคำตอบไง
ตาลเลยไงคนเขาจะ
เอ๊ะ
จัดที่นั่งก่อน
เตรียมเลี้ยงหลานแม่
ข้างขาอยู่กระได
แม่หามือมันละบอก
มันไหนล่ะ
นั่งกอดด้วย
มันเขายุ่งมา
โทรไปหาไปก่อน
โทรไปหาหมอสูตรมาเพิ่นหาก
ใจไรตรงนี้
ก็ขึ้นบ้านใหม่แม่ไงแม่ได้รู้ว่างานบ้าน
นี่ละนี่ละ
โอ้ไม่ได้มีได้แค่เดียว
ถามอ้ายเด้อ้ายว่าจังได้จังไดจังสั่นล่ะเฮียนเจ้าบ่
เนี่ยน้อง
เฮียนเฮา
น้องคงมีผู้ไปบ่ล่ะ
ว่ายมาเบิด
อิหยัง
ส้มเขาบอกมา
เขาก็เล่า ซุ่มบ่เล่าก็บ่จักว่าแล้ว
หาไม่ผอง
ซุ่มบ่เล่าก็แล้วแต่เขาเจ้าสิไปน่ะ สมบูรณ์มาสิบวช
เฮ็ดบ้านสวนบ่เออเฮ็ดบ้านสวนล่ะจังเดินกว้าง
กว้าง จอดรถจอดล่า
มันสมบูรณ์ว่าจะบวช
ไอ้สมบูรณ์บวชรถขึ้นบวช
พอดีข่อยสิบวชข่อยอยากบวชโยนนี่ว่าท่าน ก็มาถึงบอกพ่อว่าให้พ่อบวชนะ เลยบ่ได้บวช
เฮ็ดสองกล่องไปเลยไอ้นั่นก็สิบวช
อืมบวชเบิดทุกคน
เฮ็ดไอ้ยาน้ำกล่องหนึง
เออ
เนี่ยเขาเฮ็ดอยู่
โอ้ยยาก็เฮ็ดพี่ก็ได้คือเก่า
บ่บ่เฮ็ดให้พ่อใหญ่ก็แม่พ่อสุกหลด
เออพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่
รถแล้วเนาะ
พ่อใหญ่ก็ไม่
พ่อใหญ่เฮ็ดก่อนเด้
บ่ข่อยอันข่อยว่าข่อยไปหาเงินคันข่อยมีเงินมีทองข่อยก็สิเฮ็ดกองบุญให้พ่อข่อยข่อยว่า
เออเออ
บางคันสั่งเฮ็ดโลด
เฮ็ดสองกล่อง
เออ
เออเฮ็ดรอด
ก็บ่ได้ยากเลยล่ะ
เออเฮ็ดสองกล่องน้ำกันรอด
เออเคียงบริการเลย
ว่าสิบวชให้ไม่
เดินกันเคียงบริการนะฮะกันกินซ้ำเก่า
สมบูรณ์ว่าพ่อเจ้าจะบวชบ่ข่อยสิบวชให้ดอก
ให้บักนั่นบวช
ไอ้นั่นบวชผู้หนึงมาว่าตอมกับป่วยแล้วบวชไว้ว่าสิบวช
เออ เข้าใจ
เออคันแม่นบักสมบูรณ์บวชข่อยก็
เออสมบูรณ์สิบวชให้ย่า
แต่พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่พอดีตั้งกูกันโลด
อืม
ไปเด้อนี่
สุกแล้วไหนคุณตาโชว์หน่อย
ดูเด้อนี่
นี่
ตามมาเด้อตามมาเด้อ มาเด้อปิ้งปลาเด้อ
ผมก็เคยกินก้อยปลาสูตรนั่นแม่มาแม่
ใส่ดีบ้าน
มากินก้อยปลาสูตร ก้อย มาเบิ่ง
สุกแล้ว
ปิ้งนี้ปิ้งนี้บ่สุกปานใดทั้งหนึง
เอาไว้ไว้
จะก้อยยังก้อย
บ่แล้ว เนี่ยบ่สุกปานใดเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่บับ
ลืมปีก
เอาไปไปไปใส่เอาไปทางอื่น เอาแล้วเตรียมจานแล้วนี่
บ่สิมาพี่นะ
กินให้แม่แซ่บได้โกเขาจะบอก
มาเด้อมากินก้อยเด้อ
ไม่มันก็ปกติ
แย่บักกอก
กินได้
ก้อยปลาสูตรมันผงบ่สั่น มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมันผงบ่
ผู้ใดเอามีดไปเนาะ
มีฮอดแม่เป้ง รอทางนั่นมีฮอดแม่เป้ง
โอ้พ่อใหญ่ถึงหรอบ่พ่อใหญ่คือเสียงแห้งแต่ว่า
เออ
ข้าวปลาพี่น้องมากินข้าวปลา
เรื่องเหล้าขาวเรื่องเบียร์
พอพอเอื้องเอาเทไปอีกบอลนี่พอเขาจะไปขัวแล้ว
แล้วแต่ลูกหลานสิกินเด้อ
จำนั่นพ่ออยู่บ่สันพ่อ
พ่อนี่เบิดอยู่นี่
พอแล้ว
จบ
มีขัวเนาะสันเนาะเออเอาข้างเบิดนี่รวด
หมอถาดสแตนเลสบ่แม่นเฮาดอกข้างรถ
แม่ผู้บอกกินน้ำมูแต่ว่าเปิดบริการหมู
บ่ สแตนเลสพอลุงมาสั่นพอลุงมา
ใส่ถุงมากันหน่อยอยู่
เอาใจผักมามีเฮ็ดขุนเก็บให้
โอ้พ่อใหญ่ขอบ้านไปทักยายตอมออกมาได้ยัง
บรรยากาศกินข้าวปลาหน้าป้าปลาต่อมหน่อยพี่น้อง
พี่พ่อใหญ่ฮักเจ้าอันนั้นฮักอีแม่พี่ฮักเจ้า
ไงเด้อ
ไม่ต้องจักจะหลับ
ต้มหัวปลา
มันเหลืออันไม่เจ้าเห็ดก้อยนะที่ใดมันได้ต้ม
เสียขึ้นมา
เออมันได้ ดินเดียนมันที่ใดที่ป่าพี่บัวไง
เชื่อใจคนอิ่มก่อนเหนียว มีแต่ของดีทั้งนั้น
ที่ใดมันใกล้กว่าหินนะ
ทำทานเฮ็ดอันซ่า
มันก็ตามอันนั้นละมันเตรียม
มันเหลือ
กำลังครับ
เอาตัก
แล้วต้ม
หาหมออยู่
เอ้าก็ว่าเชกระมังขนาด
กะละมังเพิ่นเพิ่นเอื้อนเอาหรอก
บ่แม่นเขาไม่ต้นอะไรนะ
บ่แม่นเขา
พี่พี่พี่คนละใบเออ
เออบ่เป็นอย่างนี้ให้เราตักออกจากข้าวเดียว
โอ้ยต้มเออเออห่อนห่อนห่อน
นี่ล่ะกำลังเฮ็ดแม่กำลังเฮ็ด
ไม่ได้น้ำหรอก
เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเอาไป
พี่แนงทำการคั่ว
คั่วนะคะ เพราะว่าเราไม่ทานดิบนะคะ
ตัวเสียด้วยเนาะเนี่ยอะไรก็มุมด้วยแค่
มะม่วงเนี่ยเราฝักแบบว่า
มาคั่วให้เลยอ่ะ เอาไม่ได้บอกไม่ได้บอกนี่ล่ะ จับเอา
แม่ แม่ แม่ยุ้ยเปิดซึกแล้ว หมอฮอนฮอนมาบอกเขาบ่นี่ ลวกมือเขาไม่เนี่ยใกล้หน่อย
หวยเนี่ยว่ะ
มันได้สูงอยู่เป็นมาดูหน่อยมันได้กิน
คุณน่ะ
มึงไหนมึงไหนแม่เลย
หวยเนี่ยว่าท่าน
จักดอกละมือนี่
คือขับใช่ปะมึงเนี้ยนั่นดอก จะพุ่งมาพุ่งแล้วมันห่อนอยู่ มืออื่นเศร้าหมดละ
จับวันนี้มันมันมันเนาะ
มัมมัม มันสิบ่ใหม่บ่บ่มีน้ำ ขักกันเนาะลุงเอ้ย เอากูอีกแล้วเนาะปีนี้เนาะ ห่วยนอนกอดปืนลูกซ่องเนาะปีนั้นรับ รับอยู่ข้างท่อเนาะ